เดินต่อไปก้าวต่อไปบนเส้นทางมืดมน ท่ามกลางลมฝนโหมกระหน่ำจะมีไหมคนที่เข้าใจข้อความที่ฝากไว้ในเสียงกระซิบที่เจือจางแผ่วลงกับลมหายใจ ก็วานฟังเสียงเล็กที่เราได้ยิน เป็นธรรมดาความผิดหวัง ต่อสู้ชีวิตไม่เคยง่ายได้ ไว้ในเสียงกระซิบที่เจือจางแผ่วลงกับลมหายใจ
ก็ฝากอีกทีชื่อเพลงอะไรนะครับพี่แปน
ชื่อเพลงว่า
เสียงเล็กๆที่เราได้ยินนะครับผมฝากติดตามด้วยครับผมและนี่ก็ขอบคุณมากครับ
ถูกต้องครับผม ขอบคุณครับผมครับผมครับ
ครับผมครับผม
แบบนี้มันคงไม่มีหรอกว่าเธอจะมีแค่คนเดียว ฉันคนนี้เป็นคนที่ใช่ไหม กันแบบนี้ก็มีเธอก็ so you มีเธอ พร้อมกัน
เป็นอะไร so good เป็นอะไร so good สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกสักรอบไหม สวัสดีครับก้าวหน้าครับผม
สวัสดีครับเทอร์โบครับ
ก็ยังไงก็ฝากเพลงนี้ของเราสองคนนะครับ เป็นเพลงคู่เพลงแรกของเราเลยนะครับ ที่ร้องกันเต็มๆเลยนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่า
แค่มีเธอก็ So Good ครับผมกับค่าย
ครับ
Momenti Entertainment ครับ
ใช่ครับ ฝากก้าวหน้าเทอร์โบด้วยนะครับ
ครับ ครับ